สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Streetzokuracing อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านยางขาลายยางซิ่งนะฮะ วันนี้เราพารถกองเรา มา <laughs> ยกคลัตช์ที่หนึ่งนะฮะ ใช้มายาวนานมากตอนนี้คลัตช์มีปัญหาแล้วฮะก็คือก็ให้พี่เจ๋งก็โทรมาให้เดี๋ยวพี่เจ๋งจัดการให้นะฮะอย่างที่บอกครับร้านพี่เจ๋งไม่ใช่แค่เรื่องแม็กเรื่องยางนะฮะ service ถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องยกคลัตช์อะไรเงี้ยฮะคือ เพื่อนๆสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับทั้งรถเรโทรแล้วก็รถซิ่งรถใช้งานทั่วไปนะฮะได้หมดได้หมดแต่ตอนนี้เราพาไปดูฮะ ตอนนี้ พี่แมวกำลัง ยกเกียร์ลงอยู่นะฮะ มาตอนนี้พี่แมวกำลัง ยกเกียร์ลงนะฮะ พี่แมวดีแม็กใช้เวลากี่ชั่วโมงพี่ยกเกียร์พี่
ชั่วโมงเดียวครับ
นี่ชั่วโมงเดียวเอาอยู่นะครับเพราะว่าทีมงาน
รถสูงจัด
เยอะมาก
ไม่พอมั้ง
แค่ประคอง
ตอนนี้ถึงขั้นตอนการยกเกียร์ลงเรามาดูคลัตช์กันว่า
รถสูงจัด
คลัตช์เราพังขนาดไหนนะฮะ เพราะใช้มายาวนานมาก
รถสูงจัด
เดินหน้ามาอีก เอา
มันขึ้นสูงไปหนึ่งระดับ
กำลังยกเกียร์ลงนะฮะ รถเราสูงมากนะฮะ
ขึ้นสูงไปหนึ่งระดับ
ประคองครับ
เอาป่ะ6 รูเอา
นี่นะฮะรถกองเรา <laughs> ใช้มายาวนานมากนะฮะ นี่แม็กล้อก็ จากร้านขายยาขาลายยางซิ่งนะครับ นี่ อย่างเป๊ะขอบคุณพี่เจ๋งมากนะฮะ
แค่ตอนหายางอ่ะ
ตอนนี้ทีมงานเยอะมากนะฮะ งานเร่งด่วนหรือว่างานแบบลูกค้าต้องการใช้เวลาน้อยๆนะมาที่นี่ได้เลยนะฮะเพราะทีมงานเยอะมาก พร้อมให้บริการนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้เองสภาพคลัตช์ผมจะขนาดไหนนะเพราะว่าตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้ว ใช้มายาวนานมากครับบอกเลยเพื่อน
เอา
ตอนนี้เกียร์ยกเกียร์ลงมาแล้วนะฮะ
เอายังวะ
ไอ้เบอร์8
แกลงมาแล้ว
โอ้ยเฮีย
แต่ถอดแผ่นคลัตช์มาแล้วฮะ เอาไหม
ลองไปวินเลย เออระวังน้ำเป็น เอาออกมาเลย นั่นกูบอกแล้วให้ระวังระวัง โอ้
โอ้ไฟวินไหม ต้องปรับไฟวิน
ต้องมาดูว่าอันนี้อะไรวะ
หัวเป่าลมนะพี่น้อง เหลือแต่ซาก
เละ
แย่เป็นงูเลย
เหี้ยเป็นงูเลยพี่มันไม่กัดหรอมั้งพี่
เอาลมวะ
เละครับคลัตช์หลังจากที่ใช้งานมาหลายปี ไฟวีนเราน่าจะไหม้ด้วยนะฮะ
ดาวมันต้อง
เดี๋ยวตอนนี้พี่แมวกำลังถอดไฟวีนออกมาครับน่าจะมีการปรับไฟวีนเพราะว่าเราใช้กันใช้ไฟวีนไหม้เลย ไหม้ไปเลยนะพี่นะ
ไม่แล้ว หน้าไม่จับ
แม่สีแดงนี่ของพี่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ของซาร่า อย่างนี้
พี่แมวกำลังวัด ไฟวีนอยู่นะฮะ
18มาตรฐาน
นี่อะไรเรามีทั้งมือหนึ่งมือสองนะฮะ
ต้องกระดาษทรายสีแดงมา ขัดเอามันไม่เป็นมันไหม้แต่มันไม่เป็น
ตัวนี้ได้เป็นคลัตช์มือสองนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะพี่แมนเนาะ
ไม่เป็นปัญหาเลย
เพราะว่าตอนแรกพอใส่รถแข่งแล้วพอบูทเยอะแล้วเลยต้องเปลี่ยนใช่ไหม
เอา เอาไม่อยู่เดี๋ยวมันเอาไม่อยู่ก็เลยถอดออก
เราก็เลยเอามาใส่รถใช้งานของเรานะฮะ <laughs> บอกครับที่นี่ครับขนาดยังซิ่งมีทั้งอะไรมือหนึ่งมือสองครับสอบถามเข้ามาได้เลย ตอนนี้ก็ลูกค้าเข้ามานี่ มาเปลี่ยนแม็กยางนะฮะนี่ก็เป็นมือสองนะอย่างกริปอะ
ได้
RPF1 นะฮะวันนี้ลูกค้าเอามาเทิร์นกับตัวนี้นะฮะ อยากได้อะไรจัดให้ได้หมดครับนี่ที่บอกเขาขอยางเดิมกลับ เอายางนี้มาใส่ RPF1 ครับแล้วจัดให้นะฮะ ทีมงานเราไวอยู่แล้ว ลูกค้ามาถอดเลยโดยไม่ต้องรอนะฮะ
อ้วน อันนี้ไว้หลังเหมือนเดิม
ลูกค้าอะไรจัดได้ให้ได้หมดใช่ไหมพี่นะ
ได้ครับ ตามใจลูกค้า <laughs> ตามใจลูกค้าครับ
เรายังไงก็ได้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ลูกค้าเขาสั่งไว้แล้วใช่ไหมพี่กั๊ก
ครับ
ใช่ไหมอยากได้ลายนี้ใช่ไหม
แอบแชทแอบแชท <laughs> เขาสั่งไว้ครับ
<laughs>
นี่นี่นี่
ทีมงานให้พร้อมให้บริการนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆสงสัยคือจะถามว่าทำไมเราไม่ใส่คลัตช์ใหม่ไปเลยก็คือว่าพอดีมันจังหวะพอดีครับก็ ของคลัตช์ของพี่เจ๋งเนี่ยตัวนี้คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นของมงคลคลัตช์16 ก้อนนะฮะก็พอดีเราเสียพอดีเราก็เลยมีอยู่แล้วก็ใส่ได้ก็คืออย่างที่บอกครับคือพี่เจ๋งก็ไม่ใช่ว่าจะยุให้เราใส่เฉพาะของใหม่หรืออะไรเงี้ยคือถ้ามีอะไรก็เข้ามาคุยได้ตามงบตามอะไรเงี้ยฮะพี่เจ๋งจัดให้ได้หมดนะฮะเพราะอย่างเราเองโอเคเรางบน้อยเงี้ยคือพี่เจ๋งก็บอกเราเขาพี่ที่มีคลัตช์มือสองอยู่เพราะว่าคลัตช์ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าคลัตช์ตัวนี้ใส่รถแข่งอยู่แล้ว แกใช้บูทเยอะแล้วคลัตช์มันไม่พอเขาก็เลยเพิ่มสเต็ปคลัตช์ขึ้นมาตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใช้เลยประมาณนี้ฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวยางทั้ง มือสองแล้วก็รถสายเรโทร จอดเพียบ มาครับเดี๋ยวตอนนี้ พี่แมวจะยกเกียร์ขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ใส่คลัตช์เข้าไปแล้ว ใส่คลัตช์เข้าไปเรียบร้อย
โคตรเบาเลย
ยกขึ้นแล้วนะฮะ
เข้าไปข้างหน้าเลยนะ แล้วในตรงกันนะ เข้าแล้วไป กำโยกเข้าไป พอตรงนี้
ตอนนี้กำลังเริ่มใส่น็อตแล้วนะฮะ ยกกันไวมากนะฮะ เพราะคันนี้ผมใช้มาเป็นเวลายาวนานมากนะฮะ ยังไม่เคยเปลี่ยนคลัตช์สักทีเลย
ได้เหรอ
วันนี้แล้วเราผมพามาดูการทำงานของทีมช่างของพี่เจ๋งนะฮะ เพราะว่าบางครั้ง เพื่อนๆอาจจะรู้แค่เป็นร้านยางนะฮะ แต่ที่จริงแล้วพี่เขาก็ทำหลายอย่างเลย เกี่ยวกับรถนะฮะ สอบถามเข้ามาได้ ตอนนี้น้องอ้วนกำลังถอดยางอยู่นะฮะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการประกอบแล้วนะฮะ ก็คือ ใส่เกียร์เข้าไปแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์ เต็มเป๋า
<laughs>
เอาไม่ให้ตังค์นะ น้ำมันเต็มเป๋า
นั่งนั่ง
ตามอ่ะ
นั่ง นั่ง ตามโอเค
ข้างบนมีตัวเมียวะ
ส่วนสำหรับด้านหลังก็กำลังใส่ยางให้กับลูกค้าอยู่นะครับ นี่ ลูกค้าเปลี่ยนเป็น RBF1 นะครับ นี่ คลิป คือลูกค้าเจ้านี้ก็สั่งลายแม็กไว้นะครับ แต่ว่าเขาอยากได้มือสองสภาพกริบๆนะฮะ พอของมาก็ พี่เจ๋งก็โทรตามเลยก็คืออย่างที่บอกครับเพื่อนๆสามารถอยากได้ลายไหนก็สามารถทัก มา สอบถามหรือว่ามาสั่งกับพี่เจ๋งไว้เพราะว่าเดี๋ยวพี่เจ๋งคอของเข้าก็จะโทรแจ้งเลยเพราะว่ามีทั้งมือหนึ่งมือสองมือสองมือสองอาจจะต้องรอหน่อยแต่ว่ามือหนึ่งไม่ต้องอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าของที่มีเลยอ่ะมือสองอ่ะเดี๋ยวพี่เจ๋งก็จะโพสต์ใน Facebook นะครับก็ ขาลายยังซิ่งนะครับเพื่อนๆเข้าไปติดตามเลยเดี๋ยวผมจะแปะหน้า Facebook ไว้ให้นะฮะแต่สำหรับของเราวันนี้หลักๆก็คือตอนนี้เรายกคลัตช์ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เอาเกียร์ขึ้นละ รถเก่าเราต้องดูแลหน่อย ใช้เดินทางทุกวันนะฮะรถคันนี้ เนี่ยยางพี่เจ๋ง เนี่ยนี่ก็ยางของขาลายยางซิ่งนะฮะ
ยาวมีสั้น ตัวยาว ตัวสั้นตัวล่าง ตัวยาวน้อยตัวเมีย
ตอนนี้ก็ประกอบเกียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เกียร์ขึ้นแล้วฮะ ตอนนี้ก็เหลือแต่
ตอนยัดเลย
ใส่ดันโครงฮะ <coughs> ใส่ดันโครงเข้าไปแล้วก็ ใส่ เข้ากลาง ก็เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้กำลังใส่ คานกันอยู่ พี่เจ๋งลุยเองนะครับวันนี้ ส่วนด้านหลังก็เสร็จแล้วนะฮะ เรียบร้อย
ล้อ
ช่างไอเช็ดให้เลี่ยมหน่อย ส่วนเราตอนนี้ก็ใส่เพลากลางฮะ
เดือดเดือด
ใส่คานเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวใส่เพลากลางนะฮะ ก็เรียบร้อย ทำไปทำมาตั้งแต่เริ่มถอดกันน่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ <laughs> ที่ผมคร่าวๆนะที่ผมดูคร่าวๆนะ ดูทีมงาน เพราะว่าตรงนี้พอดีไฟบินเราไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถใส่ได้เลย แต่ถ้าสำหรับรถที่ทำคือฝืนหนักๆอะไรเงี้ยก็ถ้าไฟวินมันไหม้หรือว่ามันลื่นมากก็ต้องไปกลึงใหม่อะไรประมาณนี้แต่ของเราไม่ต้องของเราโอเคอยู่เพราะว่าพอลื่นปุ๊บเราก็มาเปลี่ยนเลยอะไรประมาณนี้
ข้างบนหน่อยไหม
ขันมือยิงไม่ได้
เรียบร้อยแล้วพี่กั๊ก โอ้โห
ครับ
แต่ให้แบบจบ
แจกให้แจก ย้อนหน่อยของเรา
เร็วมากครับวันนี้
ไม่น็อตยังไม่มีไหนหรอ ใส่คานให้หรอ ใส่คานข้างนะไปล้อคานข้าง
ทีมงานเราไวมาก ไม่ถึงชั่วโมงไม่ทำไปทำมาเนี่ย ตัวนี้นี่หว่า
เดี๋ยวมันถ่ายมา
ไม่ถึงชั่วโมงนะพี่เจ๋งเมื่อกี้จับเวลาอยู่ ถึงว่า ไม่ถึงหรอก ต้องรัดไว้แถวนี้แล้วพี่ เพราะว่าล็อกมันแตกตรงนี้มันแตกหมดแล้วเปื่อยจัด
เนี่ยตอบนะรักเลยอะไร พี่แต่
ที่สารน้ำมันตัวล็อกเราแตกหมดแล้วนะฮะ เจ๋งเก็บรายละเอียดให้นะเต็มทางรัดเลยดีกว่า
เอ้ยดำมีไหม เอามา
โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ ทำไปทำมาก็ไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ โคตรเร็ว บอกแล้วครับทีมงานคารายังซิ่งไวอยู่แล้วเดี๋ยวไปลองขับดู ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะน่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าอันเก่านี่ลื่นปื๊ดเลยนะ <laughs> ป่ะเดี๋ยวไปลองครับ มาหลังจากยกคลัตช์เสร็จแล้วนะครับ มาผม ช่างแมวพามาลองนะฮะ เมื่อก่อนไม่ไปนะพี่มันจะอยู่ <laughs> เสียงมันจะยืดอย่างเงี้ย โอ้
รถต้องจูนใหม่นิด
มันนี่ไอ้กล่องตัวเนี้ยไปพอดีมันมีปัญหาพี่มันตัดปลายเดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปแก้เลย
ตัดใช่ไหม ใช่ครับ ต้องไปแก้ปลายเปิดปลาย
ใช่ เพราะว่ากดไปมันจะวูบเลยนะมันไม่พอ
ใช่ แล้วก็โชคใหม่ซะหน่อย
แต่ว่าด้วยนิสัยผมคือผมค่อยๆค่อยๆไต่ไง
อ๋อค่อยๆขึ้น
ค่อยๆไต่แบบใช้งานคือมันก็
ถ้าใช้งานก็ได้
คือกดแค่ประมาณว่าคือเวลารถเรายูเทิร์นมาปุ๊บปรากฏคือให้รถมันดึงไปปื๊ดอะไรประมาณนี้ไงพี่
ครับ แล้วที่เหลือก็
ใช่แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยๆเอาเพราะว่า
ค่อยๆเรื่อย
ใช้รถใช้อ่ะไม่อยากกระชกกระชากมากก็เลยแต่ว่าพอดีตอน drop อ่ะ
ๆครับ
ตอนเคย drop มาแล้วพอ drop ปุ๊บต้นมันไม่มา ต้นมันไม่มาก็เลยเอางี้ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะปลายเราไม่ได้วิ่งเร็วแล้วผมวิ่ง120ผมก็เร็วแล้วอ่ะ
เออ
ก็เลยไม่เอาก็เลยเอา step นี้แหละอะไรเงี้ยต้นมาหนักหน่อย ยางไปโอ๊กมาเป็นเดือนเดือนอะไรพี่
โดดเนี่ย
โดดเลย โอ้โหโดดแล้ว ปกติจะลื่นเลยนะฮะอันนี้เราเปลี่ยน feel แล้ว แต่ก่อนเสียงจะฮือแต่รถไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนปั๊ม
เดี๋ยวปั๊มไม่พอด้วยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นทองแดง
แต่จริงๆมันต้องเปลี่ยนนะพี่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกเนาะ
ใช่
โอ้โห คือลากยาวไม่ได้ลากยาวมันจะหมด มันไม่พอ
ใช่ แค่นี้ใช้งานดีแล้วพี่
พวงมาลัยผมมันสั่นเยอะไหมพี่จะเกิน 100อ่ะใช่ไหม
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะ
ช่วงล่างข้างหลังไม่ค่อยดีมันล็อก ต้องเปลี่ยนโช้คให้มันหนึบ
เพราะมันดังอิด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 แล้วอะ
หมดปัญหาคาร์ดลื่น
จบปัญหาคลัตช์ลื่นไปครับตอนนี้จบแล้วนะฮะปัญหาคลัตช์ลื่นของเรา เพราะใน <laughs> วันนี้ยูเทิร์นพี่ออกตัวไปนี่นะต้องขาดค่อยๆไต่
นะ
ค่อยๆรอให้มันจับก่อนแล้วค่อยเร่งอ่ะ
อืม เนี่ยปั๊มไม่ค่อยพอเดี๋ยวเพิ่มปั๊ม ใส่ตัวที่ TFR 08ใส่เข้าไปพอแล้วรู้แล้วครับ
ใช้ได้เนาะเราใช้งานนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
จบปัญหาเรื่องคลัตช์ลื่นไปก่อนนะเอาทีละอย่างเลยนะฮะ <laughs> สุดท้ายนี้พี่เจ๋งฝากร้านหน่อยครับผม
ครับผม ก็
อย่างเงียบดิโอ้โหเหนื่อยพี่ลูกพี่ผมเหนื่อยนะ
นึกอยู่ก็จะบอกว่าอยู่ผาแดงนะครับลง สะพานมาอยู่ซ้ายมือก่อนถึงโรงพยาบาลสมเด็จ จะสายเลโทสายซิ่งสายหมอบสายลื้อสายซ่อมเข้ามาได้ครับ
ได้
ปรึกษาได้ครับ
ไม่ได้ทำเพราะแม็กอย่างเดียวนะ
ยินดีบริการครับ
เพื่อนๆก็ดูแล้วไม่ได้ทำเพราะแม็กอย่างเดียวนะครับ
ครับ ทำด้วยใจครับ
โอเค
บริการด้วย
รอยยิ้มด้วยใจด้วยโอ้โห ขอบคุณพี่เจ๋งมากครับสวัสดีครับแชร์กด
โอเคครับสวัสดีครับ
Subscribe ช่องติดโซคูให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ